เดี๋ยวมาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ จริงก็เหมือนกันนะครับ เวลาที่เรานำไป อุปกรณ์นะครับนำอุปกรณ์ไปใช้งานเนี่ยนะครับ ก็โดยปกติแล้วนะครับ อุปกรณ์ที่ว่ามันก็คือโหลดนะฮะโหลดนะครับ อันนี้ no load กับ with load นะครับ ถ้าเราคำนวณดีๆนะครับสมมุตินะครับโหลดเราเนี่ยมันเป็นโหลด ตัวต้านทานความต้านทานต่ำนะครับ ก็คือมีค่าความต้านทานต่ำเพราะฉะนั้นนะครับเราก็ลองคำนวณแบบ no load ดูนะครับดังนั้นก็ตรงนี้ก็จะมีไฟใช่ไหมครับบวกลบนะครับไฟมันก็จะวิ่งผ่านมา มันก็จะผ่านตัวต้านทาน R ตัวที่1นะครับกระแสก็วิ่งผ่าน R ตัวที่2นะครับแล้วก็วิ่งไปก็ครบวงจร นะครับแรงดันไฟก็คือจุดนี้ นะครับแรงดันไฟจุดนี้ เพราะฉะนั้นเวลาเราคำนวณนะครับถ้าเราต้องการคำนวณนะครับเราสามารถใช้สูตรนี้ได้ นะครับสูตรนี้นะครับในการคำนวณก็ได้นะครับเช่นนะครับ V out นะครับผมบอกว่า V out นะครับก็คือ V out ตรงนี้ นะครับเท่ากับนะครับเท่ากับ V1 นะครับก็คือตัวนี้ นะครับ V1 ก็คือตัวนี้นะครับคูณนะครับ I R2 นะครับ IR2 ก็คือกระแสไฟนะครับกระแสไฟตัวนี้ นะครับที่วิ่งผ่าน R2 นะครับ กระแสไฟที่วิ่งผ่าน R2 นะครับเพราะฉะนั้นนะครับหารด้วยนะครับ หารด้วย I ก็คือกระแสไฟ นะครับกระแสไฟนะครับ ที่นะครับผ่าน R1 บวกกับ R2 ก็คือความต้านทานของ R1 R2 เนี่ยเอามาบวกกันนะครับแล้วก็มาคูณกับกระแส นะครับคูณกับกระแส คราวนี้เราก็ยุบสมการตรงนี้นะครับยุบตรงนี้ลงมานะครับมันก็จะเหลือแค่นี้ นะครับเหลือแค่นี้ นะครับสมการตรงนี้ก็คือนะครับ V out เนี่ยนะครับก็คือ VR2 ตรงนี้นะครับก็เท่ากับนะครับ V1 ก็คือแหล่งจ่ายนะครับคูณด้วย R2 ก็คือคูณตัวนี้นะครับหารด้วย R1 บวก R2 นะครับก็คือ R1 กับ R2 นะครับอันนี้ก็เลยเป็นสูตรนะครับ บางครั้งเวลาเราจำนะครับอาจจะเป็นอะไรครับ R2 VCC ใช่ไหมครับหาร R1 บวก R2 นะครับอันนี้ก็คือเหมือนกันนะครับเหมือนกันบางทีเราตรงนี้นะครับถูกกำหนดให้เป็น VCC เราก็บอกว่าR2 คูณ VCC หรือ VCC คูณ R2 นั่นแหละนะครับก็เหมือนกันนะครับหรือในโจทย์นี้ก็คือ V1 คูณ R2 นะครับอันนี้ก็มีค่าเท่ากัน นะครับแต่ให้จำไว้ว่าสูตรอันนี้ก็คือสูตรที่เราจะใช้กันนะครับอันนี้ก็สูตรเดียวกัน นะครับ แต่นะครับถ้าเราจะมาคำนวณตรงนี้นะครับ คำนวณตรงนี้นะครับunder load นะครับอันนี้ no load นะครับก็คือไม่มีโหลดนะครับ อันนี้สูตรคำนวณแบบไม่มีโหลด แต่ถ้ามันมีโหลดขึ้นมานะครับมันมีโหลดขึ้นมานะครับเราก็ต้องคำนวณตรงนี้ก่อนนะครับก็คือ RL นะครับ RL กับ R2 ใช่ไหมทำอะไรกันครับตรงนี้มันก็ขนานกัน นะครับ RL คูณ R2 นะครับก็คือยุบนะครับยุบ สมการตรงนี้ นะครับลงไปนะครับ นะครับจากเดิมนะครับก็คือ V1 ก็คือแรงดันไฟตรงนี้นะครับคูณ I ก็คือกระแสนะครับกระแสที่ไหลผ่าน นะครับ R ตัวที่ 2 หารด้วยนะครับ I ก็คือกระแสนะครับแล้วก็ คูณด้วย R1 บวก R2 นะครับ ก็ถ้าดูดีๆจริงๆแล้วก็คือกันนะครับ เวลาเรานำไปใช้งานนะครับเวลาเรานำไปใช้งานเนื่องจาก พวกอุปกรณ์ที่เราไปใช้เนี่ยนะครับส่วนใหญ่เป็นโหลดที่เราไม่ค่อยรู้ว่าเฮ้ยมันมีค่าความต้านทานอะไรยังไง นะครับเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เราก็จะไม่ค่อยนำมาคำนวณตรงนี้นะครับเราจะคำนวณแค่แรงดันไฟตรงนี้ นะครับเราก็มาคำนวณแค่ตรงนี้ว่าเอ้ยแรงดันตรงจุดเนี้ยนะครับแรงดันที่ตกคร่อม R2 เนี่ยเท่าไหร่นะครับมีค่าเท่าไหร่นะครับ พอดี อันนี้ผมจะพูดเกี่ยวกับ โน้ตบุ๊กนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะไม่ต้อง วิชาการหรืออะไรกันมากนะครับแต่ว่าให้จำไว้ก็คือในเรื่องของวงจรแบ่งแรงดันเนี่ยนะครับจริงๆแล้วมันก็แค่ต้องการเอาแรงดันจากที่ตกคร่อม ตัว R ตัวที่ 2 ตัวเนี้ยนะครับเอาไปใช้งานมันก็แค่นั้นเองนะครับเอาแรงดันตกคร่อมตัวนี้ไปใช้งาน นะครับไม่มีอะไรมาก นะครับ วงจรจริงมันง่ายกว่านี้นะครับง่ายกว่านี้นะครับแต่อันนี้คือเรายกตัวอย่างเพื่อความเข้าใจเฉยๆนะครับ ตัวนี้อย่างสมมุติตัวนี้นะครับกำหนดแรงดันไฟที่ 45 โวลต์นะครับ แรงดันไฟ 45 ก็จะวิ่งนะครับก็จะมีกระแสไฟวิ่งผ่านนะครับ I ตัวนี้ก็เป็น I1 นะครับ IR1 นะครับผ่าน R ตัวนี้1นะครับ I ผ่าน R ตัวที่2นะครับแล้วก็ตัว IR3 ผ่าน R ตัวที่3ก็จะวิ่งกระแสก็จะวิ่งผ่านไปอย่างนี้ นะครับ แต่คราวนี้นะครับในแต่ละครั้งที่วิ่งผ่านเนี่ยนะครับมันก็จะเกิดแรงดันนะครับ กระแส กับตัวต้านทานนะครับส่งผลทำให้เกิดแรงดันนะครับตามกฎของโอห์มนะครับ E นะครับ I R นะครับ มีแรงดันนะครับมีแรงดันนะครับ มีความต้านทานนะครับมันก็จะก่อให้เกิดกระแส นะครับ I เท่ากับ E ส่วน R นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเราดูจากวงจรจริงๆแล้วเนี่ยนะครับมันจะเป็นการคำนวณคือเราต้องคำนวณหากระแสรวมก่อนนะครับ กระแสไฟรวมนะครับว่า ความต้านทานรวมชุดนี้นะครับมีค่าเท่าไหร่อย่างเช่น 5K นะครับบวก 10K บวก 7.5K นะครับอันนี้คือ R รวมหรือ RT นะครับหารด้วยอะไรครับก็คือด้วยแรงดันไฟนะครับ45 โวลต์ดังนั้นอันนี้เราก็จะได้กระแสเข้ามานะครับจะได้กระแส แล้วเราก็เอากระแสตัวเนี้ยนะครับเข้ามาคูณกับความต้านทานนะครับเอากระแสเข้ามาคูณกับตัวต้านทานเอากระแสเข้ามาคูณกับตัวต้านทานนะครับเราก็จะได้แรงดันตกค่อม ในแต่ละจุดนะครับจุดนี้ตกค่อมจุดนี้ นะครับแล้วก็ตกค่อมจุดนี้นะครับ แรงดันที่ตกค่อมนะครับ VR1 นะครับ VR2 แล้วก็ VR3 นะครับแรงดันที่ตกค่อมในแต่ละจุดแต่ละตัวเนี่ยพอมารวมกันมันก็จะได้เท่ากับแรงจ่าย ไหมครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราก็จะใช้สูตรนะครับเอาง่ายๆเลยนะครับก็คือใช้สูตร เป็น R นะครับ R1 นะครับคูณอะไรครับ R1 ก็คือตัวต้านทานตัวนี้นะครับ R1 ก็คือตัวต้านทานตัวนี้นะครับคูณอะไรคูณแหล่งจ่ายก็คือ VCC นะครับหารด้วย R1 นะครับ บวก R2 แล้วก็บวก R3 นะครับก็ 7.5 บวก 55 นะครับก็ 22 นะครับ 22.5 นะครับ มันก็จะได้สูตรตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัวนี้ นะครับอันนี้เราก็คำนวณไปนะครับคำนวณไปนะครับสุดท้ายมันก็จะได้แรงดันไฟตรงนี้ก็คือ 10 โวลต์ นะครับ 10 โวลต์